สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับ EP 2 นะคะ หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาหลังไมค์เนาะว่าเมื่อไหร่ EP 2 จะมา วันนี้มาแล้วค่ะ เป็นช่วงที่เรียนรู้การตัดต่อคลิปวิดีโอนิดหน่อยเนาะ จะได้แบบเพิ่มอรรถรสในการรับชมรับฟังมากขึ้นเนาะ วันนี้คลิปนี้ที่ลงนะคะ ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 4 วันที่ 5 ตั้งแต่วันที่มาถึงแรกๆ เป็นหิมะแรก <laughs> ในชีวิตเนาะ แฟนก็เลยพาไป นั่งรถชมหิมะเล่นตอนมาถึงวันมาถึงเนาะ มันเป็นช่วง จังหวะเวลาที่มีหิมะพอดี ซึ่งทุกๆปีช่วงนี้จะไม่มีหิมะ อันนี้จะเป็นคำบอกเล่าจากแฟนจากคนรอบๆข้างนะคะว่าช่วงนี้จะไม่มีหิมะในทุกๆปี อาจจะเป็นว่าต้อนรับคนมาคนนี้ก็ได้ แต่ก็อันนี้แค่พูดกันเล่นๆขำๆนะคะ วันนี้ คลิปนี้ก็ ไม่รู้จักชื่อเมืองเหมือนเดิม นั่งรถไปเรื่อยๆ คนขับก็กลับไปเรื่อยๆ บ้านเขาสวยดีเนาะ มองป้ายเอาแล้วกันเนาะว่าเป็นที่ไหน เพราะว่ายังอ่านไม่ออกแล้วออกเสียงไม่ได้อะไรเลย สวัสดีค่ะ บ้านเมืองเขาเป็นแบบ เขาเรียกยังไงอะ เรียกสร้างก่อสร้างตั้งน่าจะหลายสิบปีแล้วมั้ง มาเพราะว่า ตามหน้าบ้านจะมีปีพศปีคริสตศักราชค่ะ ขอโทษเนาะ เป็นปีที่ก่อสร้างบ้าน ไว้ เขียนติดไว้ นะคะ บรรยากาศสวยมาก ก็ยังพอมีมาให้เห็น ปลายไม่เยอะมาก สวยดีค่ะ ครั้งแรกกับหิมะ หิมะ ของจริง <laughs> จากที่แบบ ดูของปลอมมานานเนาะ ส่วนอันนี้เป็นคลิปตั้งแต่วันที่ 5 เดินทางไปบ้านแม่แฟนค่ะ ระหว่างทางก็จะเริ่มเขียวและ หิมะเริ่มละลาย สวัสดีค่ะ ท้องฟ้าสดใส สีเขียวตัดกับท้องฟ้า มันทำให้รู้สึก โปร่งโล่งสบาย สูดลมหายใจเข้าเต็มปอดลึกๆได้เลยค่ะ ก็ดูไปรอบๆ บรรยากาศรอบๆไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้เรา หลังจากทาน น้ำชากาแฟกันเสร็จแล้วก็เดินย่อยเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ อันนี้มาเดินกับแม่แฟนแล้วก็ น้องสะใภ้ค่ะ กับเจ้าหมา2ตัวเดินไปรอบบ้านของแม่ค่ะ อันนี้ เจ้าเพื่อนหมาค่ะ ฟาร์มใกล้ๆบ้าน ในคลิปก็คือน้องสะใภ้นะคะ เจนนิเฟอร์ น่ารักค่ะ คุ้นมากเลยค่ะที่นี่สำหรับม้า ไม่วิ่งไม่อะไรอ่ะเขาเรียกไม่ดีดอ่ะเหมือนแถวไทยบ้านเรา ส่วนนี้เจ้าเพื่อนหมาสองตัว ชอบเล่นหิมะกันมากเลย กินหิมะกันเป็นว่าเล่น ไม่รู้สึกหนาวกันเลย ซนมากเลยค่ะ อ่าฮะ น่ารักมากค่ะ บรรยากาศดีเนาะ เก็บมาฝากเพื่อนๆกัน อาจจะลงช้าหน่อย แต่เดี๋ยวจะพยายามลงให้บ่อยๆขึ้นกว่านี้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เก็บมาฝากเนาะ เป็นคลิปเก่านานแหละ จะทยอยลงให้ได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ